รัฐบาลนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เล็งเห็นถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนของประชาชนในทุกมิติ จึงได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือเรียกโดยย่อว่า ศจพ เพื่อเป็นกลไกเชิงนโยบายในการดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ และการพัฒนาคนทุกช่วงวัย เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาอย่างบูรณาการเป็นรูปธรรมและยั่งยืนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยใช้ระบบ tpmap ซึ่งเป็นระบบ Big Data ของภาครัฐ ที่จะสามารถระบุได้ว่ากลุ่มเป้าหมายนั้นอยู่ที่ไหน มีปัญหาในมิติอะไรบ้าง ได้แก่ สุขภาพ การศึกษา ความเป็นอยู่ รายได้ และการเข้าถึงบริการภาครัฐ ซึ่งข้อมูลที่ได้จะเป็นประโยชน์ต่อการกำหนดนโยบายแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้ตรงจุดนั่นเอง จังหวัดชลบุรี นำโดยนายภัครธรณ์เทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้แต่งตั้งกลไกในการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน ดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการในระดับจังหวัด หรือ คจพจ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน สอง คณะกรรมการในระดับอำเภอ หรือ คจพอ โดยมีนายอำเภอเป็นประธาน จำนวน สิบเอ็ด คณะ สาม คณะกรรมการในระดับท้องถิ่นขนาดใหญ่ ได้แก่ คจพ เทศบาลนคร เทศบาลเมือง และเมืองพัทยา จำนวน สิบสาม คณะ สี่ คณะทำงานในระดับพื้นที่ ได้แก่ ทีมปฏิบัติการ โดยมีปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบตำบลเป็นประธาน ห้า ได้มอบหมายให้ คจพอ แต่งตั้งทีมพี่เลี้ยง ทีมละ สามถึงห้า คน รับผิดชอบครัวเรือนยากจน สิบถึงสิบห้า ครัวเรือน จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทีม จังหวัดชลบุรี มีครัวเรือนยากจนเป้าหมายจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ครัวเรือน ประกอบด้วย อำเภอเมืองชลบุรี หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน พานทอง สองร้อยสิบ ครัวเรือน พนัสนิคม สามร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือน บ้านบึง สาม ครัวเรือน เกาะจันทร์ ยี่สิบ ครัวเรือน บ่อทอง สองร้อยเก้า ครัวเรือน หนองใหญ่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือน ศรีราชา หกสิบเอ็ด ครัวเรือน บางละมุง สองร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน สัตหีบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือน และเกาะสีชัง สิบเจ็ด ครัวเรือน โมเดลการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนของจังหวัดชลบุรี ยึดถือแนวทางปฏิบัติตามสโลแกน สี่จอแก้จน คนชลบุรีไม่ทิ้งกัน สี่จอแก้จนประกอบด้วย หนึ่ง ข้อมูลจริง คือข้อมูล tpmap Logbook ถูกต้องสมบูรณ์ สอง บูรณาการจริง คือทุกหน่วยงานร่วมแก้ไขปัญหาตามฟังก์ชัน สาม แก้ไขได้จริง เป้าหมายเพื่อให้ครัวเรือนอยู่รอด พอเพียง และยั่งยืน สี่ จริงใจไม่ทิ้งกัน คือร่วมแก้ไขปัญหาด้วยความจริงใจ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผลการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนเป้าหมาย หนึ่ง มิติด้านสุขภาพ จำนวน สามร้อยหกสิบ ครัวเรือน ส่วนใหญ่ตกเกณฑ์ชี้วัดในเรื่องคนอายุ หก ปีขึ้นไป ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม วัน วันละ สามสิบ นาที และครัวเรือนมีการใช้ยาเพื่อบำบัดบรรเทาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นอย่างเหมาะสม วิธีการแก้ไขปัญหาคือ ทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่เยี่ยมครัวเรือน ให้ความรู้และคำแนะนำในการออกกำลังกาย และการใช้ยารักษาโรคอย่างถูกวิธี รวมทั้งการดูแลรักษาสุขภาพอย่างเหมาะสม สอง มิติด้านความเป็นอยู่ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน ส่วนใหญ่ตกเกณฑ์ชี้วัดในเรื่องครัวเรือนมีการจัดบ้านเรือนเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดและถูกสุขลักษณะ และครัวเรือนมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย และบ้านมีสภาพคงทนถาวร วิธีการแก้ไขปัญหาคือ ทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่เยี่ยมครัวเรือน ให้ความรู้และคำแนะนำในการจัดบ้านเรือนให้สะอาดและถูกสุขลักษณะ รวมถึงประสานภาคีพัฒนาที่เกี่ยวข้อง เช่น ส่วนราชการประจำอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กิ่งกาชาดอำเภอ และผู้นำท้องที่ ร่วมมอบถุงยังชีพ หรือสิ่งของอุปโภคบริโภค และปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย เช่น จัดระเบียบสภาพที่อยู่อาศัย เปลี่ยนหลังคาบ้าน เป็นต้น สาม มิติด้านการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน ส่วนใหญ่ตกเกณฑ์ชี้วัดในเรื่องคนอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี อ่าน เขียนภาษาไทยและคิดเลขอย่างง่ายได้ และเด็กจบ มสาม ได้เรียนต่อ มสี่ หรือเทียบเท่า วิธีการแก้ไขปัญหาคือ ทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่เยี่ยมครัวเรือน ให้คำแนะนำและประสานให้เข้ารับการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.ต่อไป สี่ มิติด้านรายได้ จำนวน หนึ่งพันเก้าสิบสาม ครัวเรือน ส่วนใหญ่ตกเกณฑ์ชี้วัดในเรื่องคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีอาชีพและรายได้ วิธีการแก้ไขปัญหาคือ ทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่เยี่ยมครัวเรือน มอบถุงยังชีพ หรือเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือในเบื้องต้น ให้ความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น มอบเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว การทำบัญชีครัวเรือน บูรณาการกิจกรรมโครงการที่ดำเนินการอยู่แล้วตามภารกิจของแต่ละหน่วยงาน เช่น โครงการสัมมาชีพชุมชน โครงการฝึกอบรมอาชีพ สนับสนุนการเข้าถึงแหล่งทุนในชุมชน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือกขกจ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นต้น ห้า มิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ จำนวน เก้า ครัวเรือน ตกเกณฑ์ชี้วัดในเรื่องผู้สูงอายุและผู้พิการได้รับการดูแลจากครอบครัวชุมชนภาครัฐ วิธีการแก้ไขปัญหาคือ ทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่เยี่ยมครัวเรือน มอบถุงยังชีพ หรือเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือในเบื้องต้น พร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือตามภารกิจ เช่น พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นต้น และนับต่อจากนี้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจะบูรณาการความร่วมมือร่วมกันในการติดตามให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง เพื่อให้พวกเขาเหล่านี้หลุดพ้นจากความยากจนและยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองให้สามารถพึ่งตนเองได้ และพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศชาติและสังคมให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป